เรา ค้นพบความจริงอันหนึ่งว่า เราต้องดูว่าเราทุ่มกับเรื่องนี้เนี่ยเรา เข้าใจมันแค่ไหน เพราะการใส่เพียงพลังอย่างเดียวเนี่ยอาจจะ ไม่พอประเด็นที่หนึ่งเลยเนี่ยนอกจากพลังใจพลังกายที่เราใส่เข้าไปในเรื่องอะไรแล้วเนี่ยนะฮะผมคิดว่าความเข้าใจกับเรื่องที่ทำสำคัญมากครั้งนี้เนี่ยผม approach เรื่องนี้แตกต่างไปคือ ผมหาความรู้อ่านหนังสือเยอะมากแล้วเข้าใจว่าอ๋อมันไม่ต้องใส่แรงเยอะนี่นะจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่ปรับบางส่วนนิดเดียวเองนะฮะ แล้วมันจะทำให้ทั้งหมดเนี่ย work มากเรื่องที่สองครับ ใส่แรงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอต้องจัดสิ่งแวดล้อมด้วยสิ่งแวดล้อมในที่นี้เนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับการออกกำลังกายเหมือนกันนะฮะเวลาเราไม่ใช่ออกกำลังกายเวลาอยากควบคุมน้ำหนักสิ่งแวดล้อมสำคัญมากคือตู้เย็นตู้เก็บกับข้าวตู้อะไรของเราที่บ้านอะถ้าเราเห็นอะไรเยอะๆเนี่ยนะครับโอกาสที่จะกินเยอะขึ้นเนี่ย มันมีอยู่แล้วนะครับและเนี่ยอาจถ้าเป็นกรณีควบคุมน้ำหนักก็คืออาหารที่อยู่รอบตัวเราพวกนี้เราพอจะจัดสรรได้อะไรที่จัดได้ต้องจัดเพราะเราจะอาศัยพลังใจอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ ในการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ยนะครับคนที่เรา hang out ด้วยที่ออฟฟิศคุณอยู่กลุ่มคนขี้นินทาคุณก็จะเป็นคนแบบนั้นนะคุณอยู่กลุ่มคนที่ ใฝ่รู้อยากพัฒนาตัวเองคุณก็จะเป็นแบบนั้นนะอันที่3เนี่ยนะฮะคือ เราต้อง รู้ว่าใครจะช่วยเราได้เปรียบเทียบกับการคุมน้ำหนักเหมือนกันนะฮะ ผม ก็ถือว่าคนที่เป็นทั้งคนเขียนหนังสือนะครับหรือแม้กระทั่งนักโภชนาการหรือแม้กระทั่ง fitness trainer เนี่ยเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเข้าใจเรื่องนี้มากกว่าเราเพราะฉะนั้น อาศัยคนที่เข้าใจเรื่องนี้มากกว่าเราเนี่ยจะดี ในการทำงานเนี่ยนะฮะก็เหมือนกันนะครับ เราต้องมี business coach นะเราต้องมี mentor นะฮะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่คุณรู้จักใน formal เลยก็คือมีการจ้างมานะฮะจ้างที่ปรึกษาจ้าง mentor มาหรือ mentor ปกติเนี่ยจริงๆผมไม่แนะนำให้จ้างนะผมแนะนำว่ามันควรจะเป็นคนที่เราเคารพนับถือนะฮะแล้วมา mentor ดีเพราะคนเหล่านี้เนี่ยนะฮะ เขาจะ expand ความรู้ของเราไปเยอะมากเรื่องที่4คือการวัดผลที่ถูกต้องนะฮะก็เปรียบเทียบกับเรื่องการลดน้ำหนักอีกนะ เวลาเราบอกว่าลดน้ำหนักเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่การลดน้ำหนักนะมันคือการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อให้เรามีน้ำหนักและ body ที่เราชอบอย่างยั่งยืนและมันไม่ใช่น้ำหนักด้วยน้ำหนักเป็น factor เดียวเท่านั้นนะฮะจริงๆแล้วเราอยากลดสัดส่วนนะฮะถูกไหมเราไม่ได้อยากลดน้ำหนักนะ คือน้ำหนักเท่าเดิมก็ได้ขอให้เราหุ่นดีขึ้นเรื่องที่5คือแรงที่ใส่เข้าไปเนี่ยต้องใส่ให้ถูกถ้าเรามีแรงสัก100นะฮะปริมาณของแรงที่ใส่ที่ไหนสำคัญมากเพราะเราไม่ใช่เครื่องจักรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราก็หมดแรงนะครับเพราะฉะนั้น การทุ่มเทกับอะไรสักอย่างหนึ่งสมมติโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราต้องการทำให้มันเนียบที่สุดเนี่ยต้องดูด้วยว่าเราทุ่มเทถูกจุดหรือเปล่าเพราะในโปรเจกต์นึงมันอาจจะมี20จุด นะครับ แต่สิ่งที่เราควรจะต้องทุ่มเทมีแค่2จุดเท่านั้นใน20จุดถ้าเราไปทุ่มเทผิดจุด เรียบร้อยเสร็จเหมือนกันนะฮะเปลืองแรงโดยใช่เหตุนั่นเองเพราะฉะนั้น ต้องใส่ แรงในที่ที่ถูกด้วยข้อต่อมาคือ ความเชื่อเนี่ยสำคัญมากนะครับความเชื่อเนี่ยมันจะต้องเชื่อแบบอันนี้คือ why นะอันนี้คือ why นะฮะ อย่างครั้งนี้เนี่ยที่ผมเริ่มควบคุมน้ำหนักแล้วมันอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นยังไม่สำเร็จนะครับอีกไกลแต่ว่า ไม่มีคำว่าสำเร็จหรอกมันคือมันต้องทำไปเรื่อยแหละแต่ว่า ยังอีกไกลแต่สิ่งที่มันเห็นว่าแนวโน้มพัฒนาการมันดีเนี่ยเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยนะฮะ ผม อยากทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดและอยากทำด้วยเหตุผลที่ว่าอยากจะอยู่บนโลกนี้แบบแข็งแรงมากขึ้นอยากจะมีชีวิต ในช่วงท้ายๆของชีวิตเราเนี่ยแข็งแรงเขาเรียกว่า healthy year นะ ห้วงเวลาเนี่ยสำคัญมากหรือใช้คำว่า timing ก็ได้ timing นี่มันอาจจะพูดถึงกรอบเวลาเป็นปีก็ได้หรือพูดถึงเวลา1วันก็ได้นะฮะอย่างของผมเนี่ยผมเริ่มสังเกตว่าถ้าเราไม่สังเกต timing เนี่ยนะช่วงเวลาวันหนึ่งของเราเนี่ยเราจะใช้ไปกับคือจะจัดสรรมันไม่ถูกอะข้อต่อมาเนี่ยซึ่งผมชอบมากอันนี้ชอบมีคนมาถามว่ารู้สึกยังไงที่ประสบความสำเร็จแล้วอะไรแบบประสบความสำเร็จรู้สึกยังไงเลยผมตอบว่า1คือยังไม่สำเร็จห่างไกลมากแต่ถ้ามามองจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีคำว่าสำเร็จนะฮะ มันมีแค่ milestone ที่เราจะไปถึงให้ได้ นะ บอกแบบนี้แปลว่าอะไรหมายถึงว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเรารู้คิดว่าตัวเองสำเร็จแล้วเมื่อไหร่เนี่ยวันนั้นเป็นวันที่น่ากลัวมากนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ไปต่อได้เรื่อยๆเนี่ยก็คือคนที่ถึง milestone หนึ่งละแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อไปที่ไหนต่อหรือจะพอแล้วแค่นี้เราก็หยุดการหยุดก็เป็น milestone ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะ